สวัสดีค่ะเภสัชอ้อมชวนเมานะคะ ช่วงนี้ใครปวดหัวนะคะ มีไข้น้ำมูกไอหรือว่าเจ็บคอแต่ว่าท้องอยู่จะใช้ยาอะไรดีนะ วันนี้เภสัชอ้อมค่ะ จะมาแนะนำยาพื้นฐานนะคะ ที่คนท้องสามารถกินได้นะคะ จริงๆแล้วตอนท้องอะค่ะ เราพยายามจะให้กินยาน้อยที่สุดเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่มีผลกับตัวเจ้าตัวน้อย แต่ถ้าเกิดเราป่วยจริงๆแล้วว่าตัวอะไรบ้างที่เราจะใช้ได้อย่างปลอดภัยนะ แต่ทั้งนี้ค่ะก็ขอให้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนจะกินยานะคะ หนึ่ง ปวดหัวเป็นไข้ยาที่ปลอดภัยก็คือพาราเซตามอลค่ะ สามารถกินได้นะคะ ตามอาการเนาะ หนึ่งถึงสอง เม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเวลามีอาการ ส่วนไอบูโปรเฟนนั้นก็คือถ้าช่วงอายุครรภ์แบบ เจ็ด แปด เก้า เดือนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยแนะนำเนาะพวกกลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าจะเสี่ยงเหมือนที่คลิปที่แล้วเคยบอกไว้นะ ส่วนถ้ามีน้ำมูกนั้นก็ใช้พวกกลุ่ม ซี พี เอ็ม ค่ะ ยาเม็ดเหลืองที่ กระปุกประมาณแบบ สิบ สิบสอง บาท สิบห้า บาทอะค่ะ คอเฟนิรามีนนะคะ หรือว่าจะเป็นลอราตาดีนเซทริซินก็ได้ แต่ ซี พี เอ็ม นั้นค่อนข้างแบบเหมือนใช้มานานแล้วอะค่ะ ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ถ้าใครมีน้ำมูกนะคะ หรือมีถ้าคัดจมูกเยอะๆนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้สูตรที่มันเป็นสูตรผสมแก้แพ้บวกคัดจมูกนะ ถ้าคัดจมูกจริงๆก็จะมีพวกกลุ่มยาหยดนะคะ ช่วยลดอาการคัดจมูกนะ เฉพาะที่มากกว่าหรือล้างจมูกไปเลยนะคะ ส่วนอาการ ไอ ไอนั้น หนึ่ง ต้องระวังนะคะ เรื่องยาน้ำจิบแก้ไอ เพราะว่าส่วนใหญ่มักจะมีแอลกอฮอล์ผสม ส่วนยาอมนั้นอาจจะดูเป็นตัวๆไป ถามว่ายาแก้ไอที่กินส่วนใหญ่ก็แนะนำพวกกลุ่ม บรอมเฮกซีน หรือว่าคาร์โบซิสติอีนนะคะ ส่วนเด็กโตรเมโทแฟนสำหรับไอแห้งๆนั้นก็บวกลบค่ะ จริงๆก็ให้หมอเขาพิจารณาก็ได้ ก็คือกินได้หากมีความจำเป็นจริงๆไม่ไหวจริงๆนะ แต่ถ้าเลี่ยงได้ก็อยากให้เลี่ยงไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องเจ็บคอเนาะ ถ้ามีการอักเสบของต่อมทอนซิลมีการติดเชื้ออยู่ เราสามารถใช้กลุ่มเพนิซิลลินค่ะ พวกอะม็อกซิซิลิน ค่อนข้างปลอดภัยเลยนะคะสำหรับคนที่ท้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้มันก็ยังมีกลุ่มคลินดาไมซินก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ วันนี้ก็แนะนำสำหรับอาการพื้นฐานทั่วไปที่มักจะเจอช่วงนี้นะคะ ว่ายาอะไรที่คนท้องใช้ได้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเภสัชอ้อมจะมาบอกว่า เอ๊ยาตัวอื่นๆเวลาคนท้อง ท้องเนี่ยมันมักจะแบบมีอาการหลายอย่างค่ะ เช่นกรดไหลย้อนท้องผูกไม่สบายอื่นๆน่ะจะใช้ยาตัวไหนได้บ้าง สำหรับวันนี้เภสัชอ้อมไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย